งานจ้างสำรวจออกแบบโครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่า ตำบลล้อมแรด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง สืบเนื่องมาจากเกษตรกรพื้นที่ตำบลล้อมแรด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง มีการทำการเกษตรแบบพึ่งพาน้ำฝนเป็นหลัก และสูบน้ำจากแม่น้ำวังที่ไหลผ่าน มาเสริมในช่วงที่ฝนทิ้งช่วง และในฤดูแล้งที่มักจะประสบปัญหาขาดแคลนน้ำเพื่ออุปโภค บริโภค และการทำการเกษตร เนื่องจากแม่น้ำวังมีปริมาณน้ำน้อย เทศบาลเมืองล้อมแรดทำการก่อสร้างฝายชั่วคราวกั้นแม่น้ำวังที่บ้านล้อมแรดเป็นประจำทุกปี แต่ไม่สามารถกักเก็บน้ำเพื่อทำการเกษตร และอุปโภคบริโภคได้อย่างเพียงพอ เมื่อวันที่ 28 มีนาคม พุทธศักราช 2560 เทศบาลเมืองล้อมแรดได้ทำหนังสือถึงกรมชลประทาน ขอการสนับสนุนงบประมาณโครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่า ตำบลล้อมแรด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตรและอุปโภคบริโภค ในเขตเทศบาลตำบลล้อมแรด จึงเป็นที่มาของโครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่า อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ต่อมากรมชลประทานได้จัดทำโครงการศึกษาความเหมาะสม และวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่า อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง เมื่อปีพุทธศักราช 2564 และได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการผู้ชำนาญการ พิจารณารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือคชก.เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ในปีพุทธศักราช 2567 จนถึงพุทธศักราช 2568 กรมชลประทานได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า IEITC JV ซึ่งประกอบด้วยบริษัทวิศวะชลกรจำกัด และบริษัท Intertech Consultant จำกัด เพื่อจัดทำโครงการจ้างสำรวจ ออกแบบโครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่า อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง โดยมีวัตถุประสงค์ของโครงการ 1. จัดหาน้ำไว้ใช้เสริมการเพาะปลูกในฤดูฝน ช่วงฝนทิ้งช่วง และการเพาะปลูกพืชในฤดูแล้ง 2. เป็นแหล่งน้ำสำหรับการอุปโภคและบริโภคของราษฎร 3. ยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรในเขตพื้นที่โครงการ 4. เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของราษฎรในเขตพื้นที่โครงการ ระยะเวลาการดำเนินงาน 450 วัน โดยเริ่มปฏิบัติงานตั้งแต่วันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 สิ้นสุดสัญญา วันที่ 20 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 ที่ตั้งโครงการ โครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่า ปิดกั้นแม่น้ำวัง โดยบริเวณตลิ่งฝั่งซ้าย อยู่ที่หมู่ 7 บ้านหนองซาง ตำบลเถินบุรี และตลิ่งฝั่งขวา อยู่หมู่ที่ 5 บ้านเหล่า ตำบลล้อมแรด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง มีปริมาณน้ำท่าที่ไหลผ่านเท่ากับ 1,338 ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี ลักษณะอาคารประตูระบายน้ำ ชนิดบานระบาย บานประตูระบายเหล็กตรง ขนาดบานประตูระบาย ความกว้าง 10 เมตร ความสูง 9 เมตร จำนวน 8 ช่อง ระดับธรณีบานประตู บวก 155 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ระดับน้ำเก็บกักปกติ บวก 163 เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง ความจุที่ระดับเก็บกักปกติ 4.41 ล้านลูกบาศก์เมตร ทางผ่านปลา 1 แห่ง โดยทางผ่านปลาตั้งอยู่ทางฝั่งขวาของประตูระบายน้ำ ทางผ่านปลาชนิดคอมไบน์ที่มีการไหลข้ามของสันฝาย เวียร์ และการไหลแบบลอดใต้ผนัง ออริฟิส เพื่อให้ปลาทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ สามารถเดินทางไปยังด้านเหนือน้ำได้ พื้นที่รับประโยชน์ของโครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่า อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง มีพื้นที่รับประโยชน์ครอบคลุม 3 ตำบล ประกอบด้วย ตำบลล้อมแรด ตำบลเถินบุรี และตำบลแม่ปะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง โดยพื้นที่ชลประทาน 5,775 ไร่ ซึ่งแบ่งเป็นพื้นที่ชลประทานเดิม 4,080 ไร่ โดยพื้นที่ชลประทานเดิมจะเป็นพื้นที่ชลประทานที่มีอยู่เดิมในปัจจุบัน จากสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า ในพื้นที่โครงการจำนวน 3 สถานีได้แก่ 1. สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านหนองเตา มีพื้นที่ชลประทาน 532 ไร่ และพื้นที่ต่อขยายจากพื้นที่ชลประทานเดิมอีก 65 ไร่ 2. สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านอุมลอง มีพื้นที่ชลประทาน 2,282 ไร่ 3. พื้นที่ชลประทานของสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านล้อมแรด มีพื้นที่ชลประทาน 1,266 ไร่ สำหรับพื้นที่ชลประทานเปิดใหม่ จะเป็นการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเพิ่มเติมอีกหนึ่งสถานี คือ สถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านท่านาง มีพื้นที่ชลประทาน 1,630 ไร่ รวมเป็นพื้นที่ชลประทานทั้งสิ้น 5,775 ไร่ นอกจากนี้โครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่า ยังช่วยสร้างความมั่นคงทางด้านแหล่งน้ำสำหรับผลิตประปาของการประปาส่วนภูมิภาคสาขาเถินอีกด้วย ในขั้นตอนการศึกษาที่ผ่านมาได้ดำเนินการกิจการการประชาสัมพันธ์ และการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการที่ผ่านมา ประกอบด้วย 1. การเข้าพบหารือกับผู้นำชุมชน หรือส่วนราชการในพื้นที่ 2. การประชุมปฐมนิเทศโครงการ 3. การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 1 4. การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่ 2 5. การปัจฉิมนิเทศโครงการ โดยการดำเนินกิจการตลอดระยะเวลาการศึกษาของโครงการนั้น โครงการจะนำความคิดเห็นของประชาชนทุกๆ ภาคส่วนนำไปประกอบการศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ สภาพสังคม สิ่งแวดล้อม และความต้องการของประชาชนให้มากที่สุด
เป๋นความต้องก๋านอย่างยิ่งของปี้น้องจาวอำเภอเถิน จาวตำบลล้อมแรด จาวตำบลแม่ปะ จาวตำบลเถินบุรีนะครับ มีความต้องก๋านตี้จะได้ประตู๋ระบายน้ำวังบ้านเหล่านะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ไปหล่อเลี้ยงชีวิตของป้อแม่ปี้น้องจาวตำบล จาวอำเภอเถินของเฮานะครับ
เมื่อแล้วเสร็จในเรื่องการสำรวจออกแบบ เราจะเสนอ ครม. เพื่อขออนุมัติงบประมาณภายในปีงบประมาณ 2569 นะครับ เพื่อดำเนินการก่อสร้างตัว ปตล. แม่น้ำวังบ้านเหล่าและอาคารประกอบนะครับ
หากมีการก่อสร้างโครงการประตูระบายน้ำแม่น้ำวังบ้านเหล่า จะส่งผลประโยชน์ต่อพื้นที่การเกษตร ช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูกในเขตพื้นที่ชลประทาน ตำบลล้อมแรด อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง รวมจำนวน 5,775 ไร่ อีกทั้งยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของตำบลล้อมแรด ส่งเสริมให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และสามารถทำการเกษตรได้อย่างยั่งยืนต่อไป